หลังจากสงครามฮอรัสเทเลซี่จบลงไปแล้ว เจ็ด ปี ช่วงเวลานั้นถูกเรียกว่า Time of Rebirth Time of Rebirth มันก็คือช่วงเวลาที่จักรวรรดิมนุษย์กำลังพยายามฟื้นตัวจากมหาสงครามฮอรัสเทเลซี่ที่เพิ่งจบไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการปกครอง รวมถึงการกวาดล้างพวกนอกรีตที่ยังหลงเหลืออยู่ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายโดยเฉพาะ codex ใหม่ที่บังคับใช้โดย Lord Commander of Imperial Primarch โรโบเต้กาลิมาน ตอนนั้น Primarch จาไท Khârn ยังอยู่นะครับ และเขาก็ต้องรับระบบ chapter แบบไม่เต็มใจ ดาว Chogoris บ้านเกิดของ Primarch จาไท Khârn นี่อยู่ใน sector ที่ชื่อว่า Yasan ในพื้นที่ของ segment อัลติมา Yasan Sector จะมีระบบสุริยะอยู่ สาม ระบบคือ Chogoris System ทาคิลิส System และทาซิก System ซึ่งหลังสงครามฮอรัสเฮเลซี่จบลงไอ Yasan Sector นี่มันมีดาวหลายดวงครับ ที่ถูกยึดโดยพวกนอกรีตรวมถึงพวกเอลวิตฐานดุคคารีด้วย และ White Scars Space Marine Chapter รวมถึง chapter ย่อยที่แตกออกมา ก็ได้รับภารกิจไปทวงคืน ซึ่งภารกิจในครั้งนี้ก็นำโดย Primarch จาไท Khârn ปฏิบัติการทวงคืน Yasan Sector กินเวลา เจ็ดสิบ ปี และในที่สุดก็สามารถกวาดล้างพวกนอกรีตและขับไล่พวกเอลวิตฐานดุคคารีได้สำเร็จ แต่ปัญหาก็คือ Primarch จาไท Khârn แม่งไล่ตามพวกดุคคารีเข้าไปใน Webway แล้วก็หายตัวไปเลยจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหนึ่งใน Space Marine Chapter ที่เข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ก็คือ Rampage Space Marine Chapter และในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง Space Marine Chapter Rampage นาวิกโยธินอวกาศนักล่าดวงดาว แห่งจักรวรรดิมนุษย์ในจักรวาล Warhammer สี่สิบ เค ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bewitched Warhammer Store and Painting ร้านขาย Warhammer ที่มีบริการประกอบและ paint สีให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการ ลูกค้าท่านไหนไม่มีเวลา paint หรือว่า paint เองแล้วไม่ถนัด ก็สามารถส่ง paint กับทางร้านได้เลย มีทั้งหน้าร้านที่โคราชหรือจะซื้อออนไลน์ผ่านช้อปปี้ก็ได้ ทักเพจ Facebook ไปถามราคาเลยครับถ้าใจร้อน ซื้อกล่องนี้ครับประกอบและทาสีให้ด้วยทับไหนสีอะไรก็ว่าไป ซึ่งหน้าร้าน Bewitched Warhammer Store and Painting เป็นบอร์ดเกมคาเฟ่ครับ สามารถนัดเพื่อนไปเล่นด้วยกันได้เลย หรือใครเล่นไม่เป็นทางร้านก็จะสอนให้ ถึงขั้นโมไม่มีก็มี demo ให้ยืมถ้าอยากลอง ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากซื้อ Warhammer พร้อมบริการลงสีก็เชิญที่ Bewitched Warhammer Store and Painting ได้เลยนะครับ และถ้าอยากฟังภาษา Nocturne แบบเต็มๆ โคราชบ้านฉันมันก็แค่ปากซอย Rampage Space Marine Chapter เป็น Space Marine ที่แตกมาจาก White Scars Space Marine Legion ของ Primarch Jaghatai Khan ก่อตั้งช่วง Second Founding Rampage Space Marine Chapter จะสวมชุด Power Armor สีแดง และตรา Imperialist หรือ Aquila ที่อยู่ตรงหน้าอกจะเป็นสีดำ ส่วนตราสัญลักษณ์ประจำ Chapter จะเป็นรูปมือกำสายฟ้าสีเหลือง แยก company จากสนับเข่า คล้ายกับ Black Guard Space Marine Chapter ที่แตกมาจาก Raven Guard ที่เคยทำไปแล้ว แยกเหมือนกันเลยครับ สีขาว company ที่ หนึ่ง สีแดง company ที่ สอง สีเขียว company ที่ สาม Rampage Space Marine Chapter พวกนี้รับวัฒนธรรม Blooding ของ White Scars Space Marine Legion มาใช้ใน chapter ครับ Blooding มันก็คือพิธีสาบานตน โดยการกรีดหน้า Space Marine ผู้มาใหม่ให้เป็นแผลแบบเดียวกันกับ Primarch Jaghatai Khârn แล้วก็เอาเลือดที่ไหลออกมาไปผสมเครื่องดื่ม ก่อนจะเอาไปให้ Space Marine ที่โดนกรีดหน้าแดกอีกทีหนึ่ง มันมีดาวอาณานิคมมนุษย์อยู่ดวงหนึ่งครับ ไม่รู้อยู่ segment ไหนประเภทอะไร เป็นดาวที่ชื่อว่าดาเบลเลอร์ที่ สาม ปีที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ในสหัสวรรษที่ สามสิบสี่ ไอ้ผู้นำของดาวดาเบลเลอร์ที่ สาม นี่ได้ตั้งตัวเป็นกบฏ และปกครองตัวเองในรูปแบบเผด็จการ ทางจักรวรรดิก็ส่ง Rampage Space Marine Chapter ไปจัดการ แต่ลงไปแค่คืนเดียวผู้นำดาวแม่งก็ยอมแพ้ และต่อมา Rampage Space Marine Chapter ก็ใช้ดาวดาเบลเลอร์ที่ สาม ในการเกณฑ์คนมาดัดแปลงเป็น Space Marine เข้า chapter ตัวเอง ดาวที่มีหน้าที่ส่งคนเข้ารับดัดแปลงเป็น Space Marine จะถูกเรียกว่าดาวประเภท Recruiting World ครับ แล้วก็ไม่ได้ส่งคนไปทั่วด้วย ดาวหนึ่งดวงจะส่งให้แค่ chapter ที่เป็นผู้ถือสิทธิ์การ recruit เท่านั้น หนึ่งดาวต่อหนึ่ง chapter ซึ่งผู้ที่ถือสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวในการ recruit คนมาจากดาวดาเบลเลอร์ที่ สาม ก็คือ Rampage Space Marine Chapter และไม่ใช่แค่ดาวดาเบลเลอร์ดาวเดียวนะครับ Space Marine พวกนี้ไปทำภารกิจที่ดาวไหน โดยเฉพาะดาวประเภทชนเผ่า Feudal World หลังจากภารกิจเสร็จปุ๊บ แม่งก็จะยึดดาวดวงนั้นมาเป็นดาว recruiting ของตัวเองทั้งหมดเลย เพื่อให้มั่นใจว่าประชาชนในดาวดวงนั้นจะภักดีไม่ออกนอกลู่นอกทาง เพราะไม่ว่าครอบครัวไหนต่างก็อยากให้ลูกตัวเองกลายเป็น Space Marine ทั้งนั้น เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล แม้ว่ามันจะทำให้ลูกหลานตัวเองพิกลพิการทุกพลภาพกลับมาเพราะไม่ผ่านการทดสอบก็ตาม ลูกบางครอบครัวกลับมาเป็นศพเลยก็มี แต่ไม่เป็นไรครับ for the emperor ปีที่ แปดร้อยสิบเอ็ด ในสหัสวรรษที่ สามสิบเจ็ด War Master Eskel Abaddon แห่ง Black Legion Chaos Space Marine ก็ได้ประกาศสงคราม Black Crusade ครั้งที่ เจ็ด ขึ้น ซึ่งเป้าหมายของหัวหน้า Abaddon ในสงครามครั้งนี้ก็คือ ชิง Gene Seed ของ Blood Angel Space Marine Legion ของ Primarch Sanguinius ไปให้ Fabius Bile หมอวิปลาสแห่ง Emperor Children Chaos Space Marine ใช้สร้าง Chaos Space Marine รุ่นใหม่ขึ้นมา ซึ่งรอบนี้ Black Legion Chaos Space Marine นำโดยหัวหน้า Ezekyle Abaddon ก็ได้แพ็คคู่มากับ World Eater Chaos Space Marine นำโดย Khârn the Betrayer หัวหน้า Khârn แห่ง World Eater Chaos Space Marine ปัจจุบันนี่เป็นแชมเปี้ยนของเทพ Khorne Chaos God แห่งสงครามนะครับ มีศักดิ์เป็นรองแค่ Daemon Primarch เท่านั้น ในสมรภูมิดาวแมคแคนกองกำลัง Black Legion นำโดยหัวหน้าเอสเกลอาบาดอนก็ได้ปะทะกับ Blood Angel Space Marine Chapter และกำลังเสริมของฝั่งภักดีก็คือ Rampage Space Marine Chapter Company ที่ เจ็ด ซึ่งสงครามครั้งนี้ฝั่งภักดีแพ้ครับ แต่ศพของ Blood Angel Space Marine ที่นอนตายเป็นเบืออยู่ที่ดาวแมคแคนก็ได้ถูกทำลาย Gene Seed ทั้งหมดเพื่อไม่ให้ฝั่ง Chaos ยึดไป ยกเว้นของ Blood Angel Death Company Blood Angel Death Company มันก็คือพวก Blood Angel Space Marine ที่อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เป็น Space Marine Blood Angel ที่ติดสถานะ Black Rage และถูกจับใส่ชุดดำลงสมรภูมิทำลายล้างแบบฆ่าตัวตายนั่นแหละครับ แต่ Gene Seed ของ Space Marine ผีเข้าพวกนี้หัวหน้าอาบาดอนแม่งไม่กล้าเอา และแล้วก็มาถึงช่วงตอบคอมเมนต์แจกเสื้อนะครับ ซึ่งผู้โชคดีคนที่หนึ่งก็คือคุณ deadmanchef ในคลิป Warhammer สี่สิบ เค Adepta Sororitas Non-Militant Order ภาคีพี่สาวนักบวชสายสนับสนุน คุณ deadmanchef คอมเมนต์ว่าพี่สาวนักบวชสายสนับสนุนภาคีสุดท้ายในคลิปนี้ มีการกล่าวถึงวัตถุปลุกเสกบ้างไหม ว่าปลุกเสกอะไรใช้ตาม lore จริงหรือเปล่า หรือแค่อ้างปลุกเสกเพื่อหลอกเอาตังตาสีตาสาแถวเทอร่าเฉยๆ ขอตอบนะครับ ภาคีพี่สาวนักบวชที่มีหน้าที่เก็บรักษา relic ก็คือภาคีพี่สาวนักบวชสายสนับสนุน Non-Militant Order ชื่อภาคีว่าโพธนัส คอมเมนต์ของคุณ deadmanchef มี สามคำถามเลยครับ คือ หนึ่ง ไอ้ปลุกเสกของเนี่ยมันอยู่ใน lore ใช่ไหม ใช่ครับ ไม่ได้เติมเพื่อความบันเทิง อันนี้มีอยู่ใน lore เลย สอง ปลุกเสกอะไรบ้าง มี สอง แบบครับ แบบที่ หนึ่ง คือบอกว่าปลุกเสกแต่จริงๆ คือปลดล็อกเปิดใช้งานพวกอุปกรณ์ relic หรืออาวุธโบราณต่างๆ ทำนองเดียวกันกับบทสวดมนต์ของพวกนักบวชไซเบอร์พังแมคคานิคัตเลยครับ และแบบที่ สอง คือปลุกเสกแบบอภินิหาร สวดมนต์ปลุกเสกเครื่องรางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกขากระดูกแขนปลอกลูกปืนที่พวกนักรบชอบเอาไปห้อยกัน ลามไปจนถึงธงประจำหน่วย เพื่อเพิ่มสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัย และคำถามที่ สาม คือปลุกเสกไปแล้วศักดิ์สิทธิ์จริงไหม อันนี้แล้วแต่ศรัทธาครับ ถ้าไปรบแล้วตายในเครื่องรางไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องธรรมดาของสงครามแต่ถ้ารอดมาได้ก็แสดงว่าธงที่ปลุกเสกแม่งได้ผล ขนาดในเกมยืนแอคถือธงเป็นเป้าโคตรใหญ่แม่งยังไม่ตายเลย คอมเมนต์ที่ สอง จากคุณพีชสิทธิกร ในคลิป Warhammer สี่สิบ เค Adeptus Custodes องครักษ์กล้วยหอมแห่งจักรวรรดิมนุษย์ คุณพีชคอมเมนต์ว่าน่าจะยาวกว่านี้หน่อยนะครับ ประวัติของกล้วยหอมเท่ๆมีเยอะแยะ ขอตอบนะครับ ต้องขอโทษเรื่องความยาวของคลิป Adeptus Custodes ด้วยนะครับ อันนี้ผมผิดจริงๆ คลิป Warhammer Adeptus Custodes องครักษ์กล้วยหอมในจักรวรรดิมนุษย์ สคริปต์ชิ้นนี้เขียนโดยคุณ Refix Generator เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งโจทย์ที่ผมให้เขาไปคือ Custodes คืออะไร ขอเข้าใจง่ายๆ และสนุกด้วย เป้าหมายคือคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่ไม่รู้จัก faction นี้แบบไม่รู้จักเลย โดยที่ผมลืมไปว่า สองหมื่น กว่าคนที่ติดตามมาเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ใช่มือใหม่แล้ว รีฟิกส่งสคริปต์ draft แรกมาให้คนรักแมว คนรักแมวปรับภาษาและแก้ไขเล็กน้อย ก่อนจะพากเสียงทำคลิป และประเด็นที่ สอง คือผมลืมนึกไปครับ ลืมนึกไปว่า วังหลวงของเผ่ามนุษย์ผมเล่าหลายรอบแล้ว ต่อให้มันเป็นคนละมุมมันก็ไม่น่ามาอธิบายซ้ำซ้อนหลายครั้ง ผมควรให้คุณรีฟิกเปลี่ยนเกริ่นนำใหม่ เป็นองครักษ์กล้วยหอมปะทะกับอะไรก็ว่าไป ตีกับไอ้นี่สุดท้ายชนะและในคลิปนี้ผมจะมาเล่าถึง แต่ก็นั่นแหละครับ คลิปอัพไปแล้ว ซึ่งภายหลังผมไปถามคุณรีฟิกว่าทำไมต้องเป็น Imperial Palace คุณรีฟิกบอกผมว่าเขาพยายามเกริ่นเรื่องแบบไม่ให้มีคำว่า Adeptus Custodes ปรากฏ ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดอีกนั่นแหละครับ ตัวผมเองก็ผิดที่รู้สึกตังหงิดตังหงิดแต่ไม่แก้ไข แม้เราจะไม่ได้ตั้งใจใส่เพื่อยืด แต่ผลออกมาเป็นแบบนั้นเราก็ต้องยอมรับและปรับปรุงในคลิปต่อไป สิ่งที่ผมจะปรับปรุงแก้ไขก็คือต่อไปเราจะไม่ทำคลิปสำหรับมือใหม่แล้ว แต่เราจะทำคลิปสำหรับคนที่พอรู้ประมาณหนึ่ง แล้วก็ spoil ไปเลยแล้วกันครับ หัวข้อองครักษ์กล้วยหอม จะเป็นซีรีส์หลายตอนนะครับ มีแน่นอนต่ออย่างน้อยอีก สอง ตอน ยังไงก็อดใจรอกันหน่อยนะครับ คุณ Refrigerator เจ็ดสิบเอ็ด กำลังปั่นอยู่ ส่วนเนื้อหา Space Marine Chapter อันนี้มันสั้นเพราะจำเป็นครับ เนื้อหามันน้อย แต่ผมรับปากว่า Chapter ที่ดังๆ ใหญ่ๆเนี่ยจะไม่สั้นแน่นอน โดยเฉพาะไอ้แบ็คแบ็กซิกิมุสอะไรสักอย่างที่เอาโซ่มามัดข้อมือติดกับอาวุธกันลื่น และต่อไปก็คือผู้ที่สมัครสมาชิก ระดับอภิมหึมามหา Member Emperor of Mankind มีเพิ่มมา สาม ท่าน ซึ่งนั่นก็คือคุณทรูกี้ คุณโบเทอร์เทอร์ทีน คุณอาร์ตี้ ผู้ที่ได้รับเสื้อคนรักแมวรุ่นที่ สอง ในเดือนนี้รวมทั้งสิ้น ห้า ท่าน ขอให้คุณ deadmanchef คุณพีทสิทธิกร คุณทรูตี้ คุณโบเทอร์เทอร์ทีน และคุณอาร์ตี้เข้ามาที่เพจ Facebook คนดีคือคนรักแมว เพื่อบอกชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ในช่องแชทและผมจะส่งเสื้อคนดีคือคนรักแมวรุ่นที่สองไปให้อย่างเร็วที่สุด ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเงื่อนไขจากคำถามจากท่านผู้ชม เป็นคอมเมนต์จากท่านผู้ชมแล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็แสดงว่าไม่จำเป็นจะต้องตั้งคำถาม ก็มีสิทธิ์ได้รับเสื้อนั่นเอง คอมเมนต์อย่างเป็นธรรมชาติผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนช่องคนดีคือคนรักแมวนะครับ